เดี๋ยวแก๊สพัดลม
นี่จะบอกไทยแกฮอแล้วเนาะแกอย่างนั้น
โอ้แก่หอกันละ จะเป็นยัง
ครับบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับประนมมือพร้อมกันครับ
อะไรอย่าง
อยู่
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
แบบ ไปร้อง
ครับทางเจ้าภาพก็ขอขอบคุณ ท่านสุพนัสสมุนร่องหื่นนายกเทศมนตรี เทศบาลพิมายเป็นอย่างสูงครับที่จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
แล้วมาขายได้ที่หลัง
ไปดิไปเรียก
เออสบาย ไม่เลี่ยงจังไงกันหรอก สบายแน่นอน พระเราพี่ตะกี้แล้ว ที่นั้น
มากัน
ที่นั้นเนาะ มานี่ไม่ได้มาได้กันนี่
อิมินาสักกะเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสักกะเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสักกะเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยมปีมายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต
เก็บหัวมา เก็บหัวก็มาได้เลย
วิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา
ไปสัมมนาเตียน ไอ้ศูนย์นี่ก็
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เชียงใหม่ศูนย์จำหน่ายสินค้าเนี่ย ใกล้สนามกีฬาเจ็ดร้อยปีเนี่ย สันนิบาตเทศบาล
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สี่ห้าหกอ่ะ ไปตั้งวันที่สี่แล้ว
อะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิโยหิตวะอภิสังคิติตวะอะยังวุจติรูปกาโนสังฆโหอสังฆโห เตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะ กะหิตังสัมปโยโกวิปโยโกสัมปยุเตนะวิปยุตังวิปยุเตนะ ยุตังอสังฆหิตังชะปัญญติโยกันธปัญญติอายตนะปัญญติธาตุปัญญติสัจจะปัญญติอินทรียปัญญติปุคคละปัญญติกิตาวตาปุคคลนัง ปัญญติสมายวิมุตโตอสมายวิมุตโตกุปะธัมโมอกุปะธัมโมปริหานะธัมโม ปริหานะธัมโมเจตนาปะโพอนุรักขณะปะโพพุทุจโนโกตระโอปโยปะละโตอปโยปะละโตปะปะกะมโน
อนิยโตปฏิปันนโกปเลติโตอัลลหะอัลลหะตายปฏิปันโนปุคโลอุปลปฏิจติกะธรรมิโน อุปจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจวัฏสังขาราอุปทวยธรรมิโน อุปจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับ พิธี พิธีทางศาสนา
เปลี่ยนสี วันเดือนสี่ขึ้นค่ำยังหูพร่ำจนลาอันปะสุตาทำใจอันนาได้สองแสนสี่หมื่นโยจนาการนันนันบอย คลื่นเลื่อนลอยสัดสาดบนชายหาดเหมือนมีไปนาคนางในและนางเอ็นต่างบินเล่นปลาหนี เหมือนนาจะขี่พระหูว่าไปมกหมู่จะเกิดมีบนนาทีแม่น้ำทะเลกล้ำอันดามัน แล้วความจะบันรังยิ่งใหญ่ของชาวไทยก็มาเยือนบอกมีคำเตือนหูใดว่าทะเลไทยจักมีไป จู่ๆทันใดแต่ตักก็เกิดคลื่นยักษ์ในทะเลสูงเร็วเซไปเป้าบ่อาจนาวตันทาน สัตว์เงินจานไหลหลากขอเฮือนหากปีปังชีวิตยังเผ่าผู้ฮือหมกหมู่พอละนา ดำชีวาลาจากนับดูหากไหลปัน
ครับอันดับต่อไปถวายปัจจัยเทศนะครับ ก็ได้รับเกียรติเรียนเชิญคุณประชีพคำบัวเอือมนะครับที่ปรึกษาคณะกรรมการ สหกรณ์สองนะครับเรียนเชิญครับ
รู้นะ มามาไงนะมัน ประตูมิดไปไหนหู
อันนั้นของเปิ้นคุณอันมิ้นปลูกไว้
มัน มันปลูกบ่ได้เตี่ยก็หมายว่าบ่อดินมันบ่มิดนี่ว่าอย่าไปเต็มเตี่ย เมื่อดินมันยังเต็มจะได้จะได้เตี่ย
ครับอันดับต่อไป
ดินยังบ่ได้ตำแหน่ง
พระเจ้า สวดชุดที่หนึ่งนะครับ
สิบ ปลายล้านอ่ะซัก
รูปที่หนึ่งผู้ในการประสงค์นาแพร่ครับเรียนเชิญครับ
ปล่อยประมาณ สิบกว่าต้น
เป็นเงินหลายแล้วนะ
รูปที่สองคุณวิทยาใจ
เก้าซัก
ก็ซัก
ขายเลย
กุลนะครับ
แต่มันยัง
เลขาคณะกรรมการ
ไม่ก็ตัด
สหกรณ์ สองครับเรียนเชิญครับ
เปิดแปลงปูนเลยแปลงไม่บอก
จะเอาเสามาชู
รูปที่สาม
แปลงปูนเอาเสามาชู
ครูเชิดจิตเผือกนะครับ รูปที่สี่คุณธนูทองสิบเจ็ด สมาชิกสภาเทศบาลตำบลไม้เขตหนึ่งเรียนเชิญครับ
ก็ไม่ห้ามาร์กไปนอนบ้านตรงได้หรอ
อืม มันเป็นเย็นอยู่นะ
ครับอันดับต่อไป ชุดที่สองนะครับรูปที่หนึ่งคุณครูอุสาสินีกันนวงศ์นะครับเรียนเชิญครับ รูปที่สองผู้ใหญ่สมมิตรทองสิบเก้าครับเรียนเชิญครับหมู่สิบสามนะครับ รูปที่สามผู้ใหญ่ประทองเงินขวดหมู่เก้าครับเรียนเชิญครับ รูปที่สี่คุณครูพยัคฆ์ จินายะนะครับเรียนเชิญครับ
ห้างนั่นก็เปิ้นก็บอกให้ป่อไว้แปลงนะเปิ้นฮู้ว่ารถไฟจะมาหั่น ป่อแปลงมุมนี่นะ เขาบอกว่า ห้างอุบยุบมันได้หลายมาใจหมื่นเก้าอันนั้นน่ะนะ เออ มีเก้าสามสามสองเก้านะ ลืมไป
มึงบอกเก้าอย่างเป็นเน็ตไว้นะแม่
บ่ใจ ลืมไป เก้าเซลก็ได้
ครับอันดับต่อไปชุดที่สามนะครับ
ต้นเซลก็ได้
รูปที่หนึ่งคุณครูศิริพร
มึงบอกก็มึงบอกก็มันเด่นเป็นแนบดู
เมืองเจริญนะครับโรงเรียนสอนวิทยาคอนนะครับเรียนเชิญครับ
ต้อง
เขาแปลงขังน้ำอาบที่ดีกัน
คุณสุรกิจ
รักษายาก
บุญทันนะครับรูปที่สี่
เวลาเขาทำความสะอาดเนี่ยมัน
ห้วยขอนหมู่สิบนาตองนะครับ
จีนไม่ได้
บันดงนะครับบันดง
เอาวันที่สอง
รูปที่สองคุณบุญยังไข่คำ
เปลี่ยนเปลี่ยนอันนึก จ้างไป ตาซ้ายล่ะ
บันดงนะครับเรียนเชิญครับ
เออจ้างเครื่องเสียงแกก็มี
เฮ้ยก็
รูปที่สามคุณซ่อนทิพยัคฆ์
ว่า ว่ายอดชายเนี่ยเอาเปลี่ยนอันนึกจ้างไปดนตรีไปตาซ้ายก็ได้
หงเมืองนะครับเรียนเชิญครับ
จ้างแกมีเครื่องเสียง
รูปที่สี่คุณบรรจงสนใจไฟฟ้าแต่ครับเรียนเชิญครับ
แกส่วนตัวแล้ว
ย้ายแปลงประตูอะ ห้ามดึงออกนะ ต้องพักเขา มันจะทำให้ความเฮงเข้าไป เนี่ยที่อะพักเข้ามาได้เอะ ถ้าดึงออกอะปุ๊บ ไอ้
ดึงออกแล้วตัดหาย
ครับอันดับต่อไปนะครับ
ต้องดันเขาเพราะว่า
รูปที่หนึ่ง
ไม่ใช่
คุณสมพงษ์
มัน
ชัยสมบัตินะครับบ้านรองทานเรียนเชิญครับ
มันจะทำให้แบบพลังชี่พลังชี่อ่ะแหมอาจารย์อาจารย์หมอดูหมอดู
รูปที่สอง คุณอินทิราจองแค บ้าน รองทานครับเรียนเชิญครับ
หมอเดาหมอเดาไม่ใช่หมอดู
รูปที่สาม คุณสาครมังกรครับเรียนเชิญครับ รูปที่สี่คุณจุไรพร มหาวงศ์นะครับสากรสองเรียนเชิญ
อะไรยังบทต่อถึงนั่นกับหมายมีศรัทธาปอดจำรัดปฏิเสนนายสุพลนางสุภาพอานันชัย แม่ฟองเสียงดังแม่จันปองพุทธทรงผู้ใหญ่เป็ดนางปริยาอาฐานะปัญญากุล แม่แก้วบเรืองแข็งแรงอานายชัยยานางสุธารัตน์บุญญาพันธ์แม่เอ้ยใส่คำอาพ่อหอมแม่อามยะถาแม่ปราณีใจเศษแม่สุภามังกรปอกแปลกแม่ทองดีใจเกร่งปอดจันแม่แหนทองคำแม่นายกรพัฒน์ทองสิบเจ็ดเด็กชายธนกฤษทองสิบเจ็ดนายดวงแก้วอรุณสุขทองปอประเสริฐแม่บัวไข่ทองสิบสามแม่บรรเลงคำเปล่งปอเสน่ห์แม่สมรตาสี่รูปผู้มาสวดอภิธรรมเจ็ดคำปีพระมีบุญจาธรรมผู้หนึ่งชื่อว่าสังอาสังอาสังขารบทเที่ยง ก็เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลทั้งหลายทั้งหมดเหล่านี้ไปหายังปู่จุติตายไปสู่โลกไปนามีนามกรว่านายสมสกุลชัยนันท์ ด้วยดีละบุญกุศลทั้งหลายทั้งหมดเหล่านี้ไม่ว่าไปถึงหมอเจ้าให้เป็นข้าวง่ายไปถึงหมอควายให้เป็นเสื้อเป็นผ้า ไปถึงวาโลนปูนลาเป็นข้าวติดน้ำติดซีประการตามที่เจ้าภาพศรัทธาได้พรรณนาไว้ ไม่ว่าตนตัวนายสมสกุลชัยนันท์นิยามว่าตายหรือวางจิตใจอารมณ์อะไรไปไหนบ่จ้าง ได้ไปหลงของข้างวางกลางตำแหน่งกระไดมันก็ดีตุกกาลีลำบากกันเขาอยากอาหาร ฮ้อนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินหนังอันก็ดีก็ขอหน้าบุญตาทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ได้ไปอุ้มปกยกง่ายออกจากตีให้กดค่ายไปสู่ดีๆก็ได้อยู่ที่ดีแล้วก็จงกลับกลายเป็นเขาติดน้ำติดเสือศาสตร์อาสนะถาวรประสาทหลาจะมนเตียนให้อยู่สุขเสถียรทุกคำเจ้าอย่าได้ขาดอย่าได้กา อาภิวัตตุนตัวนายสมสกุลชัยนั้นได้หับได้กินได้บริโภคแล้วก็ขอแบ่งส่วนนาบุญทานอย่างส่วนหนึ่งไปหายังพ่อแม่ตั้งบนพ่อเกิดแม่เกิดปู่แทนย่าแทน
เจ้ากรรมนายเวรเทวบุตรเทวดาเจ้าที่เจ้าทานแม่นางนาไทยแม่ธรณีสลีกุศลอามาตย์มีนั่นตนจำบุญตนจำบาปตนที่จำเส้นการนำหยาดหมายทานก็จงมาพัฒนานุโมทนาเป็นหวันนายสมสกุลชัยนั้นได้หับได้กินได้บริโภคแล้วก็จงกลับมาอำนวยอวยโจกให้เจ้าภาพศรัทธาญาติพี่น้องที่อยู่ทั้งหลังจะกูจะคนก็ขออยู่ดีมีความสุขให้พ้นจากภัยให้ไกลจากเวรขอทางเหนือจะได้มาไกลขอทางใต้จะได้มาใช้ ไปก็ให้มีโชคมีลาภให้ปันมาหาปันใดนั่นจุงจักมีเพียงแต่ดิลีดังบาทบาลีพุทธเจ้าเทศนาเป็นภาษาบาลีไวไวยาถา วะริวหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนารโสยะถามณิรโส ยะถา
สัพพิติโย วิวาชันตุสัพพโลโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทเรสนิจังบุตตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลังอัตตาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตะลังรากันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ อาเวนัสทาโสทีภวันตุเต
ท่านกำนันเดชยีดวงนะครับกำนันตำบลหัวเมือง ญาติพี่น้องทางบ้านดงบ้านหัวเมือง ห้วยไม้ห้วยขอนดอนแก้ววังคานนะครับ วันนี้ครับผมในฐานะลุงนะครับคิดว่ามันเวยเนาะ เวยเกินครับเวย หันหลานวันที่สอง วันไปไหน ซื้อน้ำมัน ผสมน้ำครับ พอวัน ที่สี่กลางคืนก็บอลจากไปนะครับนี่ก็ถือว่าเป็น เป็นเหตุการณ์นะครับที่เราไม่ได้คาดคิด แต่ก็หันญาติพี่น้อง แขกผู้มีเกียรตินะมาให้กำลังใจ ทางครอบครัว ไม่ว่าจะต่างจังหวัดนะเพื่อนของธีรชาติชัยนันท์ที่เป็นพ่อของบอล นะครับทั้งครอบครัวก็รู้สึก มีกำลังใจนะครับ ที่หันแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงาน สวดพระอภิธรรมเป็นเหตุค่ำคืนนี้ ก็ถือว่าสร้างกำลังใจให้กับครอบครัวอย่างเป็นอย่างอย่างสูงนะครับวันนี้ แล้วก็จะทำ ฌาปนกิจในวันพุธนะครับวัน วันอาทิตย์วันในวันพุธ ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ครับก็ในนามเจ้าภาพนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณแขกผู้เกียรติทุกๆท่านเป็นอย่างสูง ครับในค่ำคืนนี้นะที่มาให้กำลังใจอย่างมากมายเลยนะครับ ถ้าเสร็จพิธีการก็ ท่านเดินทางกลับบ้านก็ขอท่าน โชคดีนะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกๆเส้นทางครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ ตกลงวันพรุ่งนี้นะครับญาติพี่น้องนะครับแล้วก็บรรดาท่านผู้มีเกียรติ ก็เจ็ดโมงนะครับ เจ็ดโมงวันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับ แล้วก็ศพจะเคลื่อนออกจากบ้าน ไปฌาปนสถานวันพรุ่งนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ แจ้งให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบผู้ผู้คนนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ